นึ่งปลาแซ่บๆมาละจ้า เราจะมาหมักปลาก่อนก็จะมีตะไคร้ แล้วก็ อ่า ใบแมงลักค่ะ หั่นท่อนเสร็จเรียบร้อย ก็จัดการเอาเกลือค่ะ โรยให้ทั่วๆตัวปลา เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่ตามลงไปเมื่อกี้นี่ก็คือผงนัวค่ะ ช้อนเล็กๆนั่นคือผงนัว อ่า เราก็จะเอาตะไคร้หรือใบแมงลักอะยัดเข้าไปในท้องปลาและตัวปลา แล้วก็หมักไว้คืนหนึ่ง เช้ามาเราจะทำการตัดตะไคร้เป็นท่อนๆแบบนี้จ้ะ ไปรอง อ่า ที่นึ่งเพื่อที่จะให้เพิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาวางเทิงตะไคร้ อันนี้ก็สิเป็นบวบจ้ะ เราจะนึ่งเทิงหน่วยเลย เพราะว่าเวลานึ่งเทิงหน่วยมันจะหวานจ้ะ ตัวนี้เป็นลูกที่มันแตกเด้อจ้ะ แต่ว่าก็บ่มีแมง คือเพิ่นน้ำหลายเกินไปเพิ่นก็แตก ก็ตัดออก แล้วก็วางปลาลงจ้า แล้วก็เอาเครื่องมาโรยๆใส่เพื่อที่จะให้เพิ่นหอมจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเรียบร้อยแล้วก็วางไปเลยจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้ อ่า มื้อนี้เรามี อ่า ดอกแคนำเด้อจ้า แต่ว่าเราใส่ทีหลัง เนี่ยมาเปิดออก ปลาก็เริ่มจะสุกแล้ว เราก็เอาดอกแคใส่จ้า ดอกแคใส่ทีหลังจะได้บ่เปื่อยจ้า พอใส่ดอกแคเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาไว้อีกสักพัก
น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะ ว้าว น่าอร่อยเลย
หลังจากนึ่งปลาเราสุก เราสิมาตำแจ่วจ้า อันนั้นพริกป่น อ่า ใส่ผงนัวลงไป อ่า เรามีการคั่วหอมแดงไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาหอมแดงใส่ แล้วก็ตำเพิ่นให้ละเอียด แล้วก็เติม อ่า อันสุดท้ายที่เราจะเติมก็จะเป็น อ่า ผักชีต้นหอม แล้วก็มะเขือเทศจ้ะ เพราะว่าเราจะใส่มะเขือเทศนำ อ่า แจ่วนึ่งปลาต้องมีมะเขือเทศ ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าบ่ต้องหลายจ้ะ เพราะว่า อ่า แจ่วนึ่งปลาจะบ่เน้นเค็ม เราก็จะใส่มะเขือเทศที่เรา อ่า ย่างจนสุกเรียบร้อยลงไปจ้ะ เนื้อแจ่วของเราสิมีหลายขึ้นทันทีเลยถ้าเราใส่มะเขือเทศลงไป ตามด้วยต้นหอมผักชีจ้า หั่นน้อยใหญ่ตามเรามักเลยจ้า ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย ตักใส่ชามเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อว่าหน้าตาปลานึ่งและก็แจ่วมะเขือเทศของเราจะน่ากินส่ำใด ตักลงถ้วยน้อยเลยจ้า นี่ นึ่งปลาจ้า